ได้อาหารเต็มบาตรไปแล้วทีนี้ไปหาพ่อหาแม่ เดินไป ไปตรอกซอกซอยไปที่บ้านเก่าของตนเองไปคฤหาสน์ที่ใหญ่ๆแล้วก็ไปถาม เจ้าของบ้านที่มายึดบ้านจะเป็นเจ้าหนี้ บอกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ไปไหนโยมพอจะรู้จักไหม เศรษฐีคนใหม่ที่มายึดบ้านบอกว่าพระผู้เป็นเจ้า ท่านปรารถนาอาหารบิณฑบาตปัจจัยสี่ท่านจงมาที่นี่เถิดท่านอย่าถามหาเจ้าของบ้านนี้เลย แม้แต่จะกินเขาก็ไม่มีเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขาไปขอทานในตรอกซอกซอยใด ท่านได้ยินคำตอบนั้นท่านก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวก็ร้องไห้ เสร็จแล้วก็บอกว่าอาตมามีอาหารเต็มบาตรแล้วไม่ปรารถนาอาหารปรารถนาอยากจะพบเจ้าของบ้านหลังนี้ เศรษฐีคนใหม่ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนิมนต์ท่านเดินไปเที่ยวดูตามตรอกซอกซอยเถิดเผื่อจะพบในกลุ่มของคนขอทาน ท่านก็เดินไป เดินไปเข้าตรอกนี้ออกซอยนั้น ก็ไปเจอกัน เวลาไปเจอจำกันไม่ได้สิบแปดปี พ่อพร้อมก็ล่องก็แล่งแม่ก็พร้อมมีแต่หนังหุ้มกระดูกเสื้อผ้าก็ขาดเป็นเชิงเกลาดำผมเผ้าเป็นกระเซิง มีแต่หนังหุ้มกระดูก นอนอยู่ นอนอยู่ข้างกำแพงของบ้านเศรษฐีคนอื่นข้างตรอก ลูกก็เดินทางไปไปยืนมองอยู่ นิสัยที่เคยทำบุญทำทานไว้ มันติดเมื่อเห็นพระมายืนก็ สมัยก่อนนั้นพระไม่ได้เดินไปเป็นแถวไปหายืนตรงโน้นตรงนี้ ทีนี้แม่ก็เลยลุกขึ้นบอกว่านิมนต์ไปโปรดข้างหน้าเถิดเจ้าข้า พวกข้าพเจ้าไม่มีอะไรจะให้แม้จะกินก็ยังไม่มีนิมนต์ไปโปรดที่อื่นเถิด ลูกชายฟังเสียงแม่คลับคล้ายคลับคลาแต่ดูหน้าดูตาแล้วมันจำไม่ได้ ก็เดินใกล้เข้าไปอีก ไปจ้องแม่ก็บอกอีกนิมนต์ไปโปรดข้างหน้าเถิดพระผู้เป็นเจ้า ส่วนผู้พ่อนอนอยู่เนี่ย ก็เลยได้ยิน สองครั้งที่พูดกันก็เลยบอกยายยาย ไม่ใช่พระลูกชายเราหรือ พระอื่นเขารู้นะ เขาคงไม่มายืนรออยู่ตรงนี้เขาคงเดินผ่านดูดีๆสิ ไม่ใช่ลูกชายเราหรือลูกชายเราอาจจะยังไม่ตายก็ได้จริงๆสองพ่อแม่เนี่ยเข้าใจว่าลูกตาย พอได้ยินคำนี้ ลูก แน่ใจว่าต้องเป็นพ่อเป็นแม่เรา ก็เดินเข้าไปหา พ่อพ่อและแม่เอามือกั้งมองหน้ากั้งกอบเอาจำได้ ลูกชายโถลูกแม่ นึกว่าตายไปแล้วยังอยู่หรือพ่อก็ลุกขึ้นมาร้องไห้โฮ ลูกก็ร้องไห้นั่งลงร้องไห้ใส่กัน บอกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่มีวันที่ลูกจะได้พลัดพรากจากพ่อจากแม่พ่อเอ้ยแม่เอ้ยไม่ต้องร้องไห้หรอกอัฏฐกรรมวิวัตเตนะเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรม เราเกิดมาก็มาแต่ตัวเปล่าไม่ได้เอาสมบัติอะไรมา เมื่อมันจะหมดไปสิ้นไปถ้ามันไม่หมดไปเราก็ยังจะตายจากมันเริ่มเทศ เพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมคนจนรวยก็ได้คนรวยจนก็ได้จะได้โศกเศร้าเลยลูกจะหาข้าวมาเลี้ยงลูกจะหาเสื้อผ้ามาให้ลูกจะหาบ้านสร้างกระท่อมให้อยู่ นั่งลงก็เปิดอาหารให้พ่อให้แม่กิน พ่อแม่ก็กินอาหารในบาตรลูกก็นั่งอิ่มใจ กินจนหมด อิ่มเพราะมันหิวนี่มันขอมาบางทีมันไม่ค่อยจะอิ่มเป็นเดือนๆกินพอยาตาย ลูกไม่ต้องกิน พ่อแม่กินหมดแล้วก็อิ่มอิ่มใจ แล้วก็ไปหาเก็บผ้าหาเก็บอะไรมาตัดมาเย็บมาย้อมมาทำเสื้อผ้าให้พ่อแม่เย็บเองด้วยมือ ไปหาเศษไม้ทำกระท่อมให้ท่านอยู่นอกเมือง หลังจากนั้นก็บิณฑบาตทุกวันเอาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ถ้าพ่อแม่กินเหลือ ลูกก็กินทีหลัง ถ้าเหลือมากก็อิ่มถ้าเหลือน้อยไม่อิ่มถ้าไม่เหลือไม่กิน นานวันเข้าตัวของท่านก็ผอม ผอมลงผอมลง เพื่อนภิกษุก็แปลกใจ เมื่อตอนท่านกลับมาใหม่ท่านอ้วนท้วนสมบูรณ์ผ่องใส บัดนี้ทำไมท่านจึงซูบผอม หน้าตาของท่านก็เริ่มหมองคล้ำ ท่านไม่พอใจประพฤติพรหมจรรย์ท่านไม่มีความสุขในพรหมจรรย์นี้หรือ ภิกษุได้รับคำถามจากเพื่อนก็ตอบว่า ร่างกายผมผ่ายผอม แต่ใจผมอ้วน ผมมีความสุขอย่างยิ่งในพรหมจรรย์ภิกษุองค์อื่นไปฟ้องพระพุทธเจ้า มันเป็นการกระทำผิดที่ยิ่งใหญ่ในศาสนาของที่คนอื่นทานมาแล้วเนี่ยเอาไปให้คนอื่นเนี่ยท่านถือว่าไม่เคารพดูถูกประทุษร้าย ของทานของคนอื่นภิกษุนั้นจะต้องถือว่าผิด ก็เลยไปฟ้อง บอกว่าพระองค์นี้เป็นโจร ขโมยบวชมาเลี้ยงชีพอุปชีวิกา บวชมาเลี้ยงชีพตนเองพ่อแม่นอกจากนั้นยังอุปทูสกาบวชมาประทุษร้ายทำลายศาสนาไล่สึกออกไปเร็วๆ พระพุทธเจ้าท่านรู้ ท่านก็เฉยเย็นมาท่านก็เรียกประชุม และก็ถาม ภิกษุหนุ่มก็เล่าให้ฟังดังที่เล่าให้เพื่อนฟังจริงดังนั้น กายผายผอมแต่ใจผมอ้วนผมบิณฑบาตเลี้ยงบิดามารดา นอกจากเธอเลี้ยงท่านทางกายด้วยบิณฑบาตแล้วเธอเลี้ยงอะไรอีกไหม ข้าพระองค์เลี้ยงบิดามารดาทางใจ เวลาให้ท่านกินข้าวอิ่ม ก็แสดงธรรมให้ท่านฟังให้ท่านมีศรัทธาเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วที่ทำมามันให้ผลทำให้รวยทำให้จน ปุรานันจะปุญญังปริขีนังบุญเก่าของเราสิ้นแล้วนวันจะปุญญังอนุปจิตตังบุญใหม่ของเรายังไม่ได้ออกดอกออกผลเพิ่งจะทำให้รีบทำเพิ่มขึ้นอีกด้วยการรักษาศีลด้วยการภาวนาถ้าเราไม่มีของจะทาน บิดามารดาก็เป็นผู้มีศีล เป็นผู้ตั้งมั่นในศีลถึงพร้อมด้วยศรัทธาอย่างมั่นคงมีจาคะปลดปล่อยใจจากอารมณ์ที่เป็นห่วงทรัพย์น้อยใจในเรื่องแห่งความทุกข์นั้นบัดนี้ท่านก็อยู่อย่างมีความสุข อันนี้ พระพอพูดจบพระพุทธเจ้ายกมือใส่หัว สาธุภิกษุ เธอได้ดำเนินปฏิปทาเช่นเดียวกันกับเรา เราเองก็ได้ทำอย่างเดียวกับเธอสมัยเมื่อเราเป็นสุวรรณสาม พ่อแม่ของเราตาบอดทั้งสองเราเอาท่านทั้งสองมาหาบไว้ในบาทนี้ไปเลี้ยงแต่เราไม่สามารถเลี้ยงใจท่านให้เข้าถึงโสตปฏิยังคธรรม เธอจึงได้กระทำการตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาอย่างสาสมบัดนี้เธอได้นำท่านทั้งสองประดิษฐานไว้ในสวรรค์แล้วหมดโอกาสที่ท่านจะตกนรกเธอจงภาคภูมิใจเถิดภิกษุทั้งหลายเธอจงเอาเป็นแบบเป็นอย่างถ้าผู้ใดจะตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาต้องไปสอนท่านให้มีศีลมีศรัทธามีจาคะมีปัญญามั่นใจปกครองใจปลดปล่อยใจรู้เท่าทันใจรู้เท่าทันอารมณ์ ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วก็ถึงบางอ้อ อนุโมทนาตามพระพุทธเจ้านั้นเป็นการตอบบุญแทนคุณ